โอ้โห เด็กๆเล่นอะไรกันลูก
เล่นฟองสบู่ค่ะ
เล่นฟองสบู่ค่ะ
อืม
โอ้
เนาะ โอ้โห
นี่
อ่า นี่เป็นบ้านบรรยากาศบ้านสวนนะ
สูงอ่ะ
อืม
ดาบเลเซอร์วิวิวิ
พวกด่างๆเราก็มีนะ นี่ นี่ด่าง นี่ก็ด่างๆ ไม่รู้เรียกต้นอะไร
อ๋อเชี่ย
นะ มีกับเขาเหมือนกันนะ ด่างๆ นะ <laughs> อ่ะ เนี่ย ซื้อมาจากงานเกษตร มาปลูกไว้ ใครรู้ว่าต้นอะไรบอกทีแล้วกันฮะ เนี่ย มีดอกแล้วด้วยเนี่ย เห็นไหม บ้านรวย รวยไม่เลิกแล้วเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ ใครรู้บอกที วันหยุดบรรยากาศบ้านสวน มุมนี้เราก็จะปลูก เยอะแยะเลยเนี่ยฮะ เห็นต้นกระท้อนนะ อ่า อันนี้เป็นละมุด ละมุด ละมุดนะ ละมุด บ้านสวน น่าอยู่ <coughs> ห้องแถวด้านหลังนู้นนะ ห้องแถวว่างอยู่สองห้องนะ ใครมาอยู่ก็มามา อ่ะ เป็นไงลูกสนุกไหมลูก
สนุกค่ะ
อ่ะ วันหยุดของเด็กๆ เที่ยวไหนก็มีแต่โควิดนะ เล่นกันที่บ้านเนี่ยแหละลูกนะ เออ เล่นอยู่บ้านสวนนะ มันคืออะไรลูก
มันคือฟองสบู่
ยี่ห้ออะไรลูก เอามาดูซิ
อะไรก็ไม่รู้
ไหน มันเป็นยังไง
นางเงือก
มันเป็นอย่างนี้เหรอ
แม่ซื้อมาให้
มันเป็นนางเงือก มันจะปิดไว้อย่างนี้ใช่ไหมลูก ปิดไว้อย่างนี้นะลูกนะ ไหนป๊าป๊าดูได้ยี่ห้ออะไร
จิ๊บจิ๊บจิ๊บกัดกัดกัด
ของเด็กเล่น
ไอ้จี้ใส่ให้หน่อย
นะ กล้องไปซูม ของเด็กเล่นนะครับ อ่า ตามภาพ จากประเทศจีนนะ พี่น้อง เห็นไหม เออ ไม่รู้กี่บาท ไม่รู้แม่ซื้อมาจาก Big C นะ ไม่ใช่เซเว่น เนี่ย
ที่เคยเห็นสามสิบกว่าบาท
อ่ะ ลองเล่นนี่ดูสิลูก อันละกี่บาทนะ เล่นยังไงนะ เล่นไหนป๊าป๊าดูสิ
อันนี้เปิดออกมา
เออ
มันจะเป่าได้หลายรู มันเป่าได้มากกว่ารูเดียว
เออ
อย่างนี้ก็ได้
เออสลัด
แต่ต้องจับตรงนี้
สลัดก็ได้ใช่ไหมลูก โอ้โห
อย่า
ฟองฟัดเลย
ฟังเยอะไหม
เออ ฟองเยอะดี ดูดิ
แต่สลัดมันไม่ค่อย มันต้องเป่า
เป่าสิลูก โอ้โห โอ้โห
ช้างน้ำ
ของจากจีนเนี่ยมันฟองมันสวยจริงๆนะลูกเนาะ เป็นสีลุ้งดีเนาะ
อุ้ยดูดิ
เออ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่ะแตก
แองเจิลเป่าด้วยสิลูก
จะเก็บฟอง
แองเจิลเป่าด้วยสิลูก เออ ดีเนาะ สวยดีว่ะ นึกว่าของจีนมันจะห่วยนะ ดูดิ ฟองมันเป็นสีม่วงๆอ่ะ สีรุ้งอ่ะ ดูดิ เออ โอ้โห ตายแล้ว เด็กๆเหมือนอยู่ในเทพนิยายเลยเนี่ย
เหมือนอยู่บนสวรรค์
เหมือนอยู่บนสวรรค์เลยแหละลูก โอ้โห
บนสวรรค์มีฟองอากาศ
<laughs> ฮะ เพิ่งเป็นความรู้ใหม่นะเนี่ย บนสวรรค์มีฟองอากาศนะครับ นะ เป่าไป เออ สนุกดีนะลูกเนาะ เอา ใคร ลูกหลานยังไม่ไปซื้อก็ไปหาซื้อมาเป่าซะนะ นี่สวยมากเลยดูสิ
ทำเพลินๆดีโควิด
อ๋อแต่อย่าให้โดนเข้าตานะลูกนะ เข้าตาจะมีแสบมีอะไรนะ เพราะว่าพวกเนี้ย มันจะเหมือนพวกน้ำยาซันไลต์อะลูก
ต้องเอาน้ำยาสไลด์ผสมน้ำถ้า
อ่า
ถ้าฟองมันหมด
ใช่
แม่จ๋า
ตาเอ๋
จ๊ะเอ๋
เล่นงั้นอ่ะเออ
โอ้โห
อ่า
หน้าเหมือนหนูแฮมสเตอร์เลย
เอาเล่นกันไปก่อนเล่นกันไปก่อนเอ
เล่นตรงนั้นแหละเออเล่นไปเลย
อ
หน้าแม่เหมือนหนูแฮมสเตอร์เลย อุ้ยที่สปาเท้าใหม่ของเจิ้น
นี่ข้างหลังนี่ นี่เรียกว่าหนังเหนียวว่างั้น
มันนิ่มมากเลย มันนิ่มนิ่ม
ใครอยากได้พันธุ์ก็ติดต่อมานะ
ไม่ใช่นิ่ม
มาขุดเง่าไปปลูก <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้เลยหรอก อ่ะ โอเค อ่ะ ดูลูกๆเล่นกันต่อนิดนึง อ่ะ เป่าอีกสิลูก เป่าเยอะๆ ฟองเยอะๆสิ
ทำไมเป่าไม่ออก
เออ
ป๊าป๊า
เพื่อนๆก็จะได้รู้เอ้ย
ป๊าป๊า
น่าสนุกนะเนี่ยนะ อะไรอย่างเงี้ย
แม่เรียกป๊าให้แม่หน่อย
ป๊าป๊าแม่เรียก
อ่ะ แม่เรียกแล้วแค่นี้นะลูกนะ ไปก่อน ไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปก่อนนะ อย่าลืมมาหาซื้อเล่นกันนะ
หลุดอีกแล้ว
ใน Big C นะ <laughs> อย่างนี้นะ
มันหลุดอีกแล้วมันชอบ
<laughs> ไม่รู้อะไร ไม่รู้เนี่ย อ่ะ อ่ะ ไปไปก่อน บ๊ายบายครับ จบคลิปแล้ว
บ๊ายบาย
หาซื้อลูกเล่นกันแล้วกันนะครับ ผู้ปกครอง
กินอมยิ้มไปด้วย
<laughs> คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ